นายพรานคิมกับนายพรานเสกสิไปใส่กับหนู สิบหลังมื้อนี้บ่ใส่หลาย
วะอีกหลังหนึ่งนี่แต่
ฮะ
อีกหลังหนึ่งนี่แต่
มันบ่มีติหำบ่อยู่ติบัดนี้
ไม่แต่ กับวิธีนะที่ได้หนูจะแจกได้เลยวะ ได้เลยวะ
บ่ลงไปบ่ลงไปขี้ตม
ตุ้ม
ใส่ให้ละลองเบิ่ง หลังเดียว หมาก็ยังนำมาอยู่หมาก็ได้เอาคิมไปให้ เอาอันหนึง กดได้บ่
หมดบ่ได้
เอาเอาตัวนี้
เอาไปนั่น
อืมมา
อ่ะ
โอ้ตาย
ก็ยังว่ามันมึน เอ้า หาง
เอาใจล้มโอ้ยอยู่ดีๆได้ไหม
คลิปสี่แล้ว
หากลับบ่เป็น
คลิปคลิปสี่ ขอขออันนั้นไปติดมันนะ
น้ำหอมปะ
เออ มันติดตัวใดอ่ะ
เติมน้ำหอม
พอละใช่
บัดอืมฉีดใส่บัดเดียวพอละ
พอเลย
ไปง่ายบอลใส่หลังเดียวอะไรอยู่นี่
ว่ามันมีอย่างพอ มันเป็นทางอย่างพอ
ฮะ
มันเป็นทางอย่าง
ทางเพิ่นไปเล่นไปเที่ยว
เออ ไอ้ไปนี้
ฉีดบ่ได้มันคาล็อกมัน
ฮะเอาติดได้ละ
โอ้ยไปฉีดเล่นเฮียงล่ะ โอ้ยมันแนวฉีดเล่นเอาไว้วางไว้
อ๋อ ที่จะได้กูดีได้ ฮะ
ยูกออกอีกถอยออกอีก อืมไว้เสร็จละ เอาน้ำหอมฉีดใส่
ฮะ ค่ะที่นี่โอ้ย จะมาหนังมานะ
เรียบร้อยเนาะแล้วละ ไปจะได้ฮ้อนบ่คิม
อืม
ไปเมื่อเที่ยงแล้วละ มื้ออื่นจะมายาม
เออมื้ออื่นเขาก็มานำเด้อ
โอ้ไปพอสิตื่นเช้าปานนั้น สิตื่นทันซะบ่ ไปเมื่อพุ่นน่ะทางเมื่อเข้าไปทางนำไปเสกพุ่นขึ้นทางนี้เสก ขึ้นทางนี้ ไปย่างแม่ย่างไปหาอ้ายพุ่น
ว่าเจ้าก็จะมาวะ
เออมื้ออื่นพ่อก็มายาม เอาลงขาส่งที่ดึงขึ้นให้หยัง แน่แน่
เออเขาอยากจูงมือ